พอดีได้แคมานะคะ แคจากต้นเนาะ จะเอามาไลฟ์สด เด็ดแคกัน เด็ดแคกัน เฝ้าร้านไปด้วย อันนี้เฝ้าร้านไปด้วยนะคะกำลังจะทำกับข้าว ไปไลฟ์สด เป็นเพื่อนกันเนาะ เฝ้าร้านไปด้วยนะคะ ไลฟ์สดไปด้วยนะคะโอเค เด็ดแคกันนะคะ จากต้นเลยนะคะนี่ ต้องเอาดอกเขาออกก่อนนะคะจะได้ไม่ขมกัน แคจากต้นนะคะแคแค่อ่ะซื้อต้นละ15 บาท ได้เยอะเลย ได้เยอะเลย แคเยอะแยะเลย เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ ไม่เป็นไรนะดูภาพไปแล้วกันนะคะ เปิดร้านไปด้วยแล้วก็ เด็ดแคจากสวนมาทำกับข้าว ต้องเด็ดไอ้ดอกเหลืองๆนี่ออกก่อนนะคะเด็ดดอกเหลืองๆนี่ออกก่อน แคให้กินทุกวันเลยค่ะ ได้กินทุกวันเลย แล้วล้างน้ำ สวัสดีนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ ตอบโจทย์ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะเข้าสวนทำกับข้าว ตอนเช้าก็กินน้ำข้าวกับไข่ขาวบำรุงสุขภาพแล้ว1 แก้ว คุณฐาปนีย์ทำให้ เยอะมากเลยแค ที่บ้านเยอะมากเลย เฝ้าร้านไปด้วย เตรียมอุปกรณ์ไปด้วย เคขาวมาลูกมา หาแม่เร็ว เคขาวเร็ว ไลฟ์สดที่หน้าร้านนะคะ สวัสดีค่ะ เตรียมตัวทำกับข้าวนะคะ เด็ดวัตถุดิบแคแคะมาให้น้องสาวทำกับข้าว เมนูวันนี้น่าจะเป็นหลนแคนะคะ น้องสาวเคยทำและอร่อยดี จะให้น้องสาวทำให้อีกกินอีกนะคะ เมนูหลนแค อันนี้แคจากสวนหลังบ้านเองนะคะ สวัสดีค่ะ เตรียมอุปกรณ์ทำกับข้าวนะคะ วันนี้หลนแคนะคะ เฝ้าร้านไปด้วยค่ะ เช้าวันอาทิตย์ก็จะเงียบๆนะคะ แคจากสวนหลังบ้าน เมนูวันนี้หลนแคนะคะ หลนแค วันนี้เยอะมากเลยนะคะ ได้แคมาเยอะมากเลย <coughs> บรรยากาศยามเช้าเย็นๆนะคะ ออกเย็นๆ วันนี้อากาศเย็นๆสบาย ไลฟ์ไปติดถนนแล้ว เย้ เสร็จแล้ว ได้เต็มหม้อเลยนะคะ ได้เต็มหม้อเลย โอเค ไปทำเมนูหลนแคกันนะคะ หลนแค เย้